สวัสดีครับ กระผมชื่อนายสวิตต์ มิ่งกมลเดช ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้องหนึ่ง สายการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนบ้านแม่แฮเหนือ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหกครับ
ครอบครัวของกระผมมีสมาชิกอยู่ทั้งสิ้นสี่คน ประกอบด้วยกระผม พ่อ แม่ และน้องชายวัย สิบเอ็ด ปี ซึ่งครอบครัวของกระผมเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง กระผมเกิดมาในฐานะที่ยากจน สภาพบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวหลังเล็กๆ พ่อแม่ของกระผมประกอบอาชีพเกษตรกร ปลูกผัก รายได้ทั้งหมดนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อาชีพเกษตรกรของพ่อแม่นั้นไม่ค่อยมั่นคงครับ กระผมจึงต้องรับจ้างทำงานพิเศษ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระในครอบครัว เช่น การรับจ้างเก็บผลไม้ตามฤดูกาล ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนเป็นระยะทาง สอง กิโลเมตร ให้เวลาเดินทาง เจ็ด นาที ใช้มอเตอร์ไซค์ในการเดินทาง โดยจะมีน้องชายและหลานชายนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน ความสามารถพิเศษของกระผมคือการเล่นกีฬา โดยกระผมได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากับโรงเรียนได้หลายประเภท กระผมได้รับรางวัลนักเรียนเรียนดี ในกิจกรรมวันไหว้ครู จากโรงเรียนบ้านแม่แฮเหนือ โดยนายยุทธนา คำวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่แฮเหนือ ได้มอบเกียรติบัตรให้ กิจกรรมอาสากระผมได้เป็นสมาชิกสภานักเรียน ซึ่งมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การพูดประชาสัมพันธ์ในห้องเรียน และเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดในบริเวณโรงเรียน และการคัดแยกขยะครับ
กระผมมีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับทุนการศึกษาเฉลิมพระเกียรติราชกุมารี เพื่อให้กระผมสามารถได้เรียนต่อไปในระดับที่สูงขึ้น นำความรู้ประสบการณ์มาพัฒนาหมู่บ้านของกระผม และนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวต่อไปครับ ขอบคุณครับ